ไป ไปนอน
ไม่เอา
ทำไมอะ
เออค่อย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 เรียนหัวครู
ใครหอมคุณครู
ค่อยค่อยค่อยเรียนหัวครูครู
ใครเป็นเหมือนคุณครู ใครเป็นเหมือนคุณครูคือไม่นอนใช่ไหม
ค่อยค่อยเรียนหัวครูครูว่า
ยังไงอะ
ค่อยเรียนหัวครูครู
ฮะ
ค่อยเป็นมุมครูครูอ่ะ
เอาใหม่ดิ พูดดี
ให้ไปนอนกับครู
เออให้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 มุมครูครูอ่ะ
ๆ อยากนอนกับครูเหรอ
อยากให้ให้เป็นของครูครู
แค่หวีผมคุณครู อยากหวีผมหนู อยากหวีผมครู นอนก่อนนะครูให้หวี เดี๋ยวเดี๋ยวครูดูครูแกะให้เลยเนี่ย ถ้าหวีถ้านอนนะ ไปนอนก่อนไปเนี่ยนะเพื่อนหลับกันหมดแล้วนะ
เดี๋ยวพอใจจะได้ไปเขียนหนังสือละ
ไม่เอาอ่ะ
ไปเขียนหนังสือก่อนหลับนะเห็นไหมห้องครูสุภาก็เขียนหนังสือเนี่ยใครไม่หลับเนี่ย
ผมชื่ออะไรนะ
เออครูครู
ไม่ผมอะชื่ออะไร
หอมหลังเอ้ย
ชื่อประพังกร
มากวางก่อน
ประพังกร
มาก่อน
พูดชัดๆ พูดดีๆ ปะพังกร
พักฟังก่อน
อืม
เขียนยังไงประพังกรอ่ะ
ทำหนูเหรอคะ
อืม เขียนยังไง
ปอปา พอสำเภาค่ะ
อืมมันอากาศงองูนี่เหรอ
ใช่ค่ะ ประพังประทีป
ประพังเหรอ
ค่ะ ไป ไปนอนก่อน ถ้าตื่นมาปุ๊บหวีผมไม่ครูเลยครูเดี๋ยวครูจะไปหา ไปหาหวีก่อน ไม่มีหวีนะตอนเนี้ย มันไม่มีหวี
หลับเลยหลับเลยไอยูฟ่า
ไปไปหลับ
ยูฟ่านี้นะ ตอนครูอยู่ก็เหมือนหลับนะ
อันน้อง
ฮะ
เออให้เออน้อง
แค่อะไรอีกนะ
ให้น้อง
มันเรื่องอะไรเนี่ยมันนอนเลย
แค่นั่ง
นอนดีๆนะยูฟ่า
นั่งนิ่งๆ นั่งดีๆ
เพื่อนเขาหลับกันหมดแล้ว
นอนเลยนะคะ คนอื่นนอนเลยนะคะแต่พังกรก็เงียบนะ เงียบนะคะครูทำงานก่อน สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ